หมาป่าเดี๋ยวได้
งั้นฝนตกแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ตึงๆ
เอ้ยดูดูดูเอ้ยดูเอ็งดูเอ็งดู
แล้วผมก็ค้างกันเรียบร้อย
สองสอง
เรียบร้อยค้าง
อ้าว อ้าว มานี่อย่าไปมาเรา
เรียบร้อยค้างเรียบร้อย เอ้าไอ้นี่ เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงฝน
บีบ้าเกเกวันโง่
เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงสายฝน แบบตึงๆ เดี๋ยว ชนเลยเรียบร้อยเรียบร้อยมา อ้ว เอา ไม่คงไม่ขี่แม่งละไปละ ได้เวลาพุ่งชนนะ อืมอืดยืนยืน ตึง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 
ตอนนี้มีคนขับรถอยู่
เอีย มามาดีดี เออ โอ้บังคับโคตรยากเลย
อืม แล้วเขายากจังวะ สไลด์ไปสไลด์มา
ไม่ขี่แมงอะ
ไม่ขี่เลย
ไม่ขี่แม
เออ
งอะ
เออ
ชนเลย
ระวังมันหล่นใส่หัวเอง
เออ กระเด็นไปมา ว่าโดนชนสะใจก่อน ใช่ เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงฝน เป็นไง พุ่งชน พุ่งชน ได้เสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ มา อือพุ่งชน
ทำอะไร เออไป ไป
เออพุ่งชน พุ่งชนเลย
อืมลูก
พุ่งชน ซื้อรถเข็นใหม่ได้ผมไม่ซื้อครับผม ผมไม่ซื้อเอ่อ เพื่อจะซื้อ รถเข็นแมทเลยดาวไม่ใช่เป็นรถแมทเทเบิล ไม่ใช่หรอ จะบังคับได้นะว่า ในวันที่ฝนเกไอวีวีเป็น ยังไงเพิ่มเงินยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเอ้ย ขึ้นไม่ได้
อยู่ดีมาเตะรถตัวเอง
มันขึ้นไม่ได้ เออ รถความ
พาแหลกเหรอ
ว้าว
จุดประสงค์ของแมปนี้คืออะไร
ยุ่ง เรื่องของแมป เหมือน
ไอ้คางไอ้คอคาร์บอน
ไอ้หน้าผิวดวงจันทร์ไอ้หน้าพัมมิส
ไอ้ตะผ้าน้ำ
ไอ้ตะพาดบก
ไอ้เนี้ย
ไอ้กล้ามเนื้อ เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่ อืม
รู้สึกมันแปลกๆอ่ะรู้สึกหน้ามันคุ้น
โอ้
นี่
ไม่คงไม่ขี่แม่งแล้วรถบังคับไม่ได้
หน้าตาเหมือนปูอัด
ไปละ โอ้เหม็น ไป อะ ไปนะ